ดังอยู่ไหม
มันก็
ไม่ดังนะครับ
มันก็ไม่ดังแล้ว
ดังเลยโอ้แล้วก็มันสายดังอยู่ตรงเนี้ย
มันจะดังแค่ตรงใจนะครับ
นะฮะก็เปลี่ยนทำการเปลี่ยนนะฮะเปลี่ยนไดโอด
ไม่ใช่เป็น
ไดโอดของไดนะฮะ
ไม่โอนนะครับ
ของไดของรถวีออสนะครับ อาการนะครับอาการก็เป็นแบบว่าอ่า ขี่มาแล้วก็วืบดับๆไปนะฮะ เปลี่ยนแบตก็เปลี่ยนมาแล้วนะครับ นะ
แบบเพิ่งเปลี่ยนมือที่สามแล้วพี่
ปัญหาเป็นที่ตัวนี้นะฮะ นะครับเป็นที่ไดนะครับ
เท่าไหร่นะ
เป็นที่ไดนะครับเปลี่ยนไดโอดติดไดชาร์จไปนะครับเรียบร้อยนะครับ ค่าเสียหายเท่าไหร่ครับท่าน
แปดร้อยห้าสิบบาท
แปดร้อยห้าสิบบาทนะฮะถูกมากเลยฮะแนะนำเลยครับร้านนี้นะฮะร้านที่ร้านอะไรครับพี่
เล่นไดนาโม
ฮะ
เล็กไดนาโม
เล็กไดนาโมนะฮะโคกกลางนะครับ
ความเปลี่ยน
เล็กไดนาโมนะครับอ่ารับซ่อม ไดนาโมมอเตอร์ไดชาร์จไดสตาร์ท มอเตอร์ปั๊มน้ำพัดลมเครื่องซักผ้าแอร์บ้านและระบบไฟฟ้ารถยนต์ทุกชนิดนะฮะ
อ่าครับพี่ มีเราเรียกบัญชีนะครับ
นะครับสนใจก็ โทรมาสอบถามได้ครับศูนย์แปดเก้านะครับสองห้าสามแปดเก้าเจ็ดเจ็ดนะ
ราคา
ไทยพาณิชย์ครับ
ครับ ช่างเล็กไดนาโมนะฮะนี่นะครับรถวีออสตัวนี้นะครับ ปีจักปีสองพันไหนนะฮะเออแรกๆนะฮะ เก่ามากเกลือมากนะฮะแล้วก็ช่างเล็กรับจบครับที่แปดร้อยห้าสิบบาทนะฮะ
ไปฟังไม่ได้
นี่ครับเรียบร้อยครับผม
ขอที่บัญชีครับ